ค่ะสวัสดีค่ะมาเจอกันครัวคุณภีมวันนี้นะคะ ก็ไม่ได้เข้าครัวมาหลายวันแล้วเนาะวันนี้ก็มาดูกันนะคะ ว่าจะทำอะไรทานนะคะสามีไม่อยู่ก็คงทำอะไรง่าย ๆนะคะ อยากไปแรดต่างเมืองมากค่ะแต่ไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าสามีไม่อยู่หนึ่ง ไปก็ไปได้แต่คือว่าเราต้องพาน้องวิกกี้ไปตรวจเรื่อยๆค่ะ ช่วงนี้นะคะเพราะเขาจะต้องคอยดูว่านางจะต้องผ่าตัดหรือเปล่านะคะ อีก3 อาทิตย์นี้นะคะ วันนี้ก็ไปมาอีกนะคะ ก็ แอบเหนื่อยเบาๆ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้ตาย ดูหน้าเหนื่อยๆไหมวันนี้ ตอนนี้อากาศดีมากเลยค่ะ ก็เลยกลับมาใส่เดรสใส่เสื้อแขนกุดได้แล้วนะคะ มาเจอกันค่ะ ง่ายๆแต่แซ่บ Guy one you want to go out? หมุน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 ลูกหมุนลูกหมุนหมุนเป็นลูกข่างเลยค่ะ ลูกซี่ ลูกซี่คือลูกข่างนะคะ ลูกโซ่ลูกซี่นะคะ ไปแล้วค่ะ มีแอปเปิลมีแตงกวา มีมะเขือเทศ มีนั่นมีนี่ มีหอยแครงนะคะ ก็คงจะตำปูปลาร้านะคะ วันนี้แตงกวานะคะ โอเคค่ะ ครกได้มาจากตลาดเวียดนามค่ะ จากเมืองไทยนะคะ ครกนี้ยี่ห้อนี้ แต่เป็นเข้ามาขายที่ตลาดเวียดนามนะคะ ค่ะ ต่อไปนะจ๊ะ นี่เราก็ต้องเลียนแบบน้องหนูนานิดนึงนะคะ น้องหนูนาสวีเดนชอบน้องตัวเล็กๆ หลานตัวเล็กๆค่ะ นางทำส้มตำกินเองนะคะ สามีพี่พิมชอบมากมองบอกเออเด็กคนนี้เนาะ she love ส้มตำเขาพูดอย่างนี้นะ เอ็ดนะ อือฮึเด็กน้อยคนนี้น่ารักนี่ค่ะ กินส้มตำโอ้โห เปิบด้วยนะคะ ค่ะต่อไปนะคะ นี่เอาสูตรแบบนี้เลยนะคะ น้องหนูนานะคะ แม่น้องหนูบอกว่า เอาอันนี้มะเขือเทศลงไปตำนะคะเอาไป คั้นน้ำมันออก <laughs> เราก็พูดอีสานไม่เป็นนะ นี่ค่ะ ก็กดให้มันน้ำมันออก โอเคค่ะ มันก็ไม่ค่อยออกค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณน้องค่ะ คุณพี่ค่ะ พี่พิมพ์ก็ตามสไตล์พี่พิมพ์เลยแล้วกันค่ะ หนูนาจ๋าตำแตงไม่ใช่หรือหนูนามากกินแต่มะเขือเทศฮะ อือหือ บอกตำมะละกอยังไม่คุ้นค่ะ รอหนูโตก่อน อือหือ อือหือ ใส่มะก้อยแก้วนะไม่ใช่สิมาแอปเปิลห้องมะก้อยแก้วโอ้นั่นหล่น ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเรามี เนื้อแบบเละๆนะคะ โอเค เจอกัน ต่อไปนะคะ ปูก็ ขาดแคลนเหลือเกินค่ะคลิกอ่ะได้อยู่ได้อยู่ อือฮึ ต้องใช้จนหยดสุดท้ายนะคะ ปลาร้าเขย่ากินง่ายๆค่ะ อยู่คนเดียว ไม่ค่อยเน้นปลาร้าสักเท่าไหร่นะคะ มะนาว น้ำปลาคงไม่ต้องแล้วค่ะ ความเค็มของนางตรงนี้นะคะ จะออกสุดฤทธิ์ วันนี้น้ำมะขามเปียกเราไม่ใส่นะคะ เราไม่เน้นค่ะ เราแค่นี้แหละค่ะ มันจึงได้ใจแต่อ้ายเหย สะใจน่าทานไหมคะ จึงแค่ตำแตงหอยแครงแค่หมูค่ะจบง่ายๆไม่มีน้ำจิ้มนะคะหอยแครงกินอย่างนี้สดๆเพราะชอบ ค่ะตะกี้นะคะมีเรื่องตลกก็คือสามีหั่นแตงโมใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้ใช่ไหมพี่ก็เดินไปเอาจากตู้เย็นข้างนอกไว้ตู้เย็นข้างในเพราะตอนที่เปิดเอาจากตู้เย็นข้างนอกอ่ะพี่พิมพ์ก็ทำการหยิบกินลืมปิดฝามันเป็นเทยาวอย่างนี้ใช่ไหมคะถือเข้ามาเสร็จมันร่วงจากมือค่ะแตงโมหล่นใส่วิกกี้ นี่ค่ะยังเป็นสีแดงตามตัวนางสงสารมากโอเคค่ะพูดมากครับพูดพระนอนเพลงนะคะวันนี้ เป็นตำแตงปูปลาร้าของจริงนะคะไม่มีหอยไม่มีอะไรเลยนะคะ นี่ค่ะ ไก่ย่าง KFC ไก่ทอด KFC เนาะ แคบหมู เจ้าที่ น้องคนบอกว่าอาหารคนอย่าให้อาหารหมาอย่าให้หมากินบ่อยนะคะ ก็ให้วันละชิ้นนะคะ ปลา กระเทียมมากินอ่ะ คิดถึงกันไหมคะครัวคุณภีม ไม่รู้จะทำอะไรกินค่ะอยู่คนเดียว เลยกินง่ายๆไม่เรื่องเยอะหอยแครง เลือดสาด โอ้ย น้ำย่อยเจ้า กี้เอากระดาษทิชชู่ให้หมามีหน่อยสิ กลับมาแล้วตะกี้ไปเอากระดาษทิชชู่มานะคะก็นั่งกินกันต่อค่ะ อยากเพิ่มน้ำหนักนะ ไม่ได้พูดว่าอยากจะหลุดนะ เข้าใจว่าบางคนเขาอ้วนเขาบอกกูอยากผอมจะตายกูอยากผอม มีมึงเนี่ยอยากเพิ่มน้ำหนักไม่ใช่ ก็ที่ฉันผอมเกินนะคะ ปูเมื่อวานกิน ว่ากินขาปูอลาสก้านี่กินขาปูนา แซ่บ หอยแครงซะ สุกไปนิดนึง สุกไปนิดนึง หวานฉ่ำคนจะถามว่าถ้าไปหอยแครงอย่างนี้ที่ไหนมาคะ ในตลาดเกาหลี มันเป็นหอยแครงอย่างนี้มาแล้วมันก็แช่แข็งมาเป็นแพ็ค มันลวกมาแล้วแบบไม่สุกนะฮะ เสร็จแล้วก็มาลวกอีก3วิค่ะ อากาศอุ่นสบายข้างนอกวันนี้ ใส่ชุดสั้นเลยค่ะ สับปะรดไม่ใช่แอปเปิ้ล โอเคค่ะ อย่าลืมหาหอยกินกันนะคะ Love you guys บ๊ายบาย.